อย่าได้กดปุ่มนี้ใน Roblox เป็นอันขาด ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากที่จะเจอจุดจบ แบบฉันกับผู้หญิงคนนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ในวันนี้ต่อไปก็จะพาทุกคนมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Don't Press the Button ในเกม Roblox กันเนาะแบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่อภัยเนี่ยเคยเล่นไปนานมากๆแล้วแต่ว่าอภัยเนี่ยก็จะกลับมาเล่นให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งเนาะ เผื่อว่ามีใครเนี่ยคิดถึงโอเคมาแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบที่แบบว่ามันจะมีปุ่มอยู่กลาง map เว้ยแต่ในกรณีเนี้ยคือเราจะไม่เห็นเกาะแล้วก็ปุ่มตรงกลาง map นะเพราะว่ามันเนี่ยเข้าสู่ในเกมแล้ว คือเกมนี้หลายคนอาจจะไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวไปจะอธิบายให้ฟังว่าเกมนี้เนี่ยเล่นยังไงคือเกมนี้เนี่ยเขาจะให้เราอ่ะ อยู่เฉยๆก็ได้นะแต่ว่ามันจะมีคนบางประเภทไว้ที่เขาจะไปกดปุ่มตรงกลาง map อย่างปุ่มตรงนี้ทุกคนเห็นไหมไอ้ปุ่มตรงนี้แหละคือแบบว่ามันทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปกดปุ่มนี้ได้ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มนี้ปุ๊บมันจะเจอเหตุการณ์ต่างๆว่าอย่างกรณีนี้ผู้ชายคนนั้นไม่กดเว้ย หาที่แอบ แล้วก็มีเสียงเพลงด้วยเอาไปขอปิดเสียงแป๊บนึงนะอันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยบอกว่าจะให้เราเนี่ยหาที่แอบมาทุกคนซึ่งมันจะมีคนหนึ่งเป็นคนหาซึ่งใครเป็นคนหาไปไม่รู้นะ หาที่แอบและแอบตรงไหนไม่รู้ ดูดิเขาวงกตแบบ คือมันไม่ใช่ที่แอบอะมันเป็นแบบที่ที่แบบว่าเราเดินสุ่มๆไปแล้วอาจจะเจอโบบัสหน่อยก็ได้คือมันไม่ได้แบบหลบเนียนๆแล้วก็แบบ มันไม่ได้มีอะไรเลยอะเขาวงกตว่างเปล่ามาก ผู้หญิงคนนี้เป็นคนหาเว้ยซึ่ง try not get to get found ในอีก20กว่าวิแสดงว่าน่าจะเหลือเวลาแค่18 17วิซึ่งคือคนที่เป็นคนหาไปยังไม่เห็นเลยว่าเป็นใคร เป็นใครวะมองไม่เห็นทีนี่ขนาดเป็นด่านแบบนี้นะคือด่านแบบนี้นี่คือเล่นซ่อนแอบยังไงก็ไม่เนียนป่ะเพราะว่าแบบเรามีสิทธิ์เดินในโบ๊ะบ๊ะได้แต่ว่าคนหาจะยากก็ต่อเมื่อเขาเดินแต่ก็จำทางไม่ค่อยได้นี่ก็จะมีการโชว์นะว่าใครรอดไปเมื่อกี้ซึ่งเมื่อกี้คือตาไฟกดอัดไม่ทัน น่าเสียดายจังเลยเนาะคือตอนนี้คือมามุงอยู่ที่ปุ่มซึ่งตาไฟแนะนำนะว่าให้ถอยออกมาห่างๆจะดีกว่าเพราะว่าปุ่มนี่คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเจออะไรบ้างอย่างกรณีเนี้ยเช็ค อะไรวะคนนี้มี potato ร้อน อ๋ออยากให้คือทุกคนเคยเล่นไอ้เกมนี้ไหมคือเกมแบบ potato ร้อนนะก็คือมันจะ spawn คนที่แบบว่าแบบต้องถือ potato อ่ะซึ่งเวลาที่เราแบบมี potato อยู่บนมือคือเราต้องส่งไปให้คนอื่นเว้ยถ้าเกิดว่าเราแบบเอ้าอันนี้อะไรเนี่ย เขาให้เราอ๋อเก็บเป็ดเก็บเป็ดเดี๋ยวไอ้ไม่ได้เกมเมื่อกี้แต่ไปค่อย อย่าแย่งไอ้ผู้หญิง โอเคได้ เป็ดลอยมาตรงที่ไปใกล้ๆตะไคร่หน่อยได้ เออ ไม่ทัน มีคนยืนเฉยๆ เป็ดมันทะลุดินไปแล้วตะไคร่เก็บไม่ทัน ผู้หญิงอย่าแย่งมันมาก่อนตะไคร่อีกตะไคร่ยังจะไปบอกว่าเขาแย่งอีก ตอนนี้คือตะไคร่เก็บได้6แล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนเก็บไปเท่าไหร่บ้างแต่ที่ตะไคร่เห็นนี่คือตะไคร่เก็บได้มากสุดที่ตะไคร่เห็นโอ้ยทำไมไม่โดนเมื่อกี้ เป็ด ทำหมดเวลา เย้ Tapthai ได้ชนะ Tapthai แบบ เก็บเป็ดได้มากที่สุดได้ทั้งหมด7ตัว อธิบายกันต่อนะว่าไอ้ potato rod นะก็คือแบบเขาจะส่ง potato ต่อกันเว้ยแล้วคือ potato ตอนหมดเวลามันอยู่ที่ใครคนนั้นตาย สไลเดอร์เป็น noob โอเคมาเราจะเข้าปาก noob กันทุกคน ไป เข้าปากแล้วก็ออกทางรูทวารแน่เลยมั่นใจ เชื่อไหม ผู้หญิงเข้าไปแล้ว2คนนั้น ทำไมเข้าปากไปแล้วสไลเดอร์สไลเดอร์ สนุกมากเลยพูดตรงๆสนุกมากเลยค่ะ นั่นไงตาไฟได้ยินเสียงอู่แล้วตาไฟกลายเป็นขี้ได้เลยเรียบร้อยขี้อยู่บนหัวโอ้โห ตาไฟมีก้นกาลกินีอยู่บนหัวทุกคนนะตอนนี้คือแบบว่าเอ้าทำไมมีตาไฟคนเดียวที่มีก้นกาลกินีอยู่บนหัวทำไมเพื่อนไม่มีเลยวะ นี่ไงคนนี้มีเพื่อนตาไฟเก็บเพชรก่อนเก็บเพชรก่อนมันมีการเพชร spawn อยู่ตามแบบไว้นะทุกคนมาตาไฟจะเก็บเฮ้ยมีคนนึงมีดาบ คนนั้นมีดาบทุกคนคนที่เป็นผู้หญิงคนนั้นซึ่งดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะยืน AFK เนาะซึ่ง ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามีดาบแล้วก็พยายามแบบอย่าอยู่ใกล้ใกล้นางเพราะว่านางสามารถจะเอาดาบมาชักดาบแล้วก็ปะแล้วก็แบบฟันใส่เราได้ แล้วคือคนที่มีดาบรู้สึกว่าจะวิ่งเร็วเว้ยนะ โอเค มาถ้าไปกดแล้วนะรอบนี้ก็จะพาเป็นคนกด อุ๊ยอะไรอ่ะ อ๋อมินิเกมนี้ แผ่นมันจะหายไปหรือเปล่าวะใช่แผ่นมันจะหายไป โอ้โห อย่ามาใกล้คุณผู้หญิงอย่าใกล้อย่าใกล้อย่ามาใกล้ใครอย่าตัดหน้าคุณนะกระโดดไม่ได้นะมินิเกมนี้ต้องระวัง โอ้ยกระโดดก็ไม่ได้ หวังว่าจะไม่มีใครมาตัดหน้าไปนะเสียว เสียวมาก เฮ้ยตัดหน้าผู้หญิงตัดหน้าผู้หญิง เฮ้ยมันเดินมาได้มันเดินมาได้เสียบร้อยสมหน้าอ้าวมาชนะ <laughs> เย้ โอเครอบนี้ไปกด ดูซิว่าจะเจออะไรเอ้าสึนามิกำลังมาทุกคนรีบขึ้นมาที่สูงเร็ว ผู้หญิงรีบขึ้นมาเร็วในคนที่กิน AFK นี่คือไม่คิดจะขึ้นมาหน่อยหรือไง โอเคเขาบอกว่าสึนามิเนี่ยกำลังคามิสุดนั่นไงมาแล้ว ใครช้าคือแตกนะจ๊ะ โอ้สึนามิสูงเอาเรื่องเลย เรียบร้อย แตก3รอด4ถ้าพยายามมีขี้อยู่บนหัวอยู่เลยอ่ะโอ้โหน่าสมเพชจังเลยนะว่าไหม โอเคมากดปุ่มต่อรอบนี้ฉันเป็นคนกดเอง เพราะพวกเธอกดช้ามากอะไรอ่ะ อ๋อแผ่นในนั้นแผ่นกันกระแทก เราเหยียบแล้วมันจะมีเสียงแป๊ะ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  โอ้โหสนุกมากเลยทุกคน ไออันนี้นี่คือแบบบางคนนี่คือนั่งบีบเล่นทั้งวันนะพูดตามตรงเป็นอะไรที่ไร้สาระมาก สนุกมากเลยนะพูดตรงๆตอนเด็กๆนี่คือแล้วไฟก็ทำประจำอ่ะสารภาพแล้วตัวเองเป็นคนเคยทำ สนุกมากบีบไปที่ทั้งวัน <laughs> โอเคเอ้าอะไรอ่ะเค้กเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นไงกูว่า The cake is a lie จะไปว่าแล้วเชียว ว่ามันต้องหลอกคุณหลอกดาวปะเนี่ย อ่ะ เพื่อนมันไปยืนหน้าปุ่มแต่มันไม่ยอมกดนี่คืออะไร เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยระวังระวังระวัง ถ้าเกิดว่าใครตัวไอ้นั้นอ่ะคือแบบน่าจะตัวแตกตายทุกคนว่าไหมอุ้ยไม่ทันแล้วผู้หญิงโอ้โหไม่ทันแต่มันก็ยังจะวิ่งไปนะ ไปไอ้ผู้หญิงคนนั้นนำหน้าไปแล้วทำไมจะเข้าที่หนึ่งไอ้คนแรกก็ไม่ได้โถย เธอนี่มันหยิ่งยโสชะมัด ใครขึ้นมันนู้นก่อนน่าจะเป็นฝ่ายชนะทุกคนว่าไหม เดี๋ยวคอยดูทำคนแรกให้ดู เอ๊ะตรงนี้มันไม่มาสักทีอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคทัน โอเค ไป นี่ขึ้นไปก่อนก็มีสิทธิ์เดินก่อนนะจ๊ะ เย่ไฟขึ้นแล้วได้10 คอยคนแรกเลยด้วยแหมผู้หญิงถึงแม้ว่าแกจะมี speed coin แต่ยังไงแกก็ชนะฉันไม่ได้หรอก <laughs> ทุกคนดูทีมต่อไปสิคือแบบว่ามันมี2ตัวที่ถูกความเจริญคือไอ้แบบเนี้ยคือมินิเกมเหยียบสีไว้ก็คือมินิเกมเนี้ยเขาจะให้เราแบบอะไรก็เป็นฝ่ายน้ำเงินกับแดงใช่ไหมแล้วคือแบบเราก็ต้องเหยียบสีไปบนแผ่นให้เป็นสีเราเว้ยซึ่งอย่างกรณีของทีมทัพไทยเนี่ยมีอยู่2คนที่มันไม่ทำงานทำการเลย และไอ้เฮียนี่แม่งก็เดินตามหลังกูอีกโอ้ย สีแดงชนะแน่เลยจากทรงแล้วแม่งเอ้า บลูทีมชนะได้ไงอ่ะ โอ้ยเขาให้เราแบบ รอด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 ถ้าเกิดว่าใครไม่ยอมดูตามเหลี่ยมนี่คือแบบตายนะจ๊ะ โอเค quick get in the hole in the wall โอเค มาผู้หญิงคนนั้นกดปุ่มซะแล้ว Time to spam the button เอ้าเขาให้เราสแปมปุ่มได้ได้ได้ สแปมไอ้ผู้หญิงมึงอย่าอยู่บนนี้กูกระโดดกูกดปุ่มไม่ได้ เราว่ากำลังจะ rising ในอีกเพียงแค่ไม่กี่วิขอให้ทุกคนรีบขึ้นไปที่ที่สูงโอเค ปากลัวอีกแล้วเรียบร้อยใครช้าตาย แต่ไฟยังไม่ตายไฟยังไม่ตาย หนุ่ยลาวามัน rising สูงไหมเนี่ยแต่ไฟขึ้นไปก่อนแล้วกัน มาผู้หญิงตัวใครตัวมันแล้วกันรอบนี้ฉันไม่รอพวกเธอละ โอเคถ้าไฟขึ้นมาถึงจุดยอดสุดละ ทุกคนตายหมดยกเว้นตะไพ <laughs> Mountain Climber เดี๋ยวกูปีนตึกนะกูไม่ได้ปีนเขา นี่ดูผู้หญิงคนตึงเขาอยู่อย่างนี้ โอเคขอปลดปุ่มบ้างอีผู้หญิง มึงจะเอาทุกอันนั้นไม่ได้แหมมันก็บอกว่าจะไปแบบกดปุ่มหลายรอบแล้วอุ๊ยอันนี้เขาให้เราแบบอะไรอันนั้น อุ้ยด่านนี้คือแบบสร้างสรรค์นี่นะว่าไป ถ้าไปขอใช้ชีวิตแล้วกันเพราะมันง่าย นี่เขาให้เราแบบอะไรวะลอยผ่านไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงห่วงๆตรงเนี้ยรู้สึกว่าผ่านแล้วมันจะได้คะแนนนะ มา ไอ้คนนั้นบินไปทางไหนเนี่ย อ๋อเดี๋ยวกูก็บินไปทางไหนของกูเนี่ยเกือบแล้วเกือบแล้วนี่ไงผู้ชนะเป็น Tapthai เย่แล้วดูคนนั้นดิมันบินไปทางไหนของมันวันนั้นน่ะ เฮ้ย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  ตามเหลี่ยม โอ้โหตายเยอะเลยนะรู้สึกว่าจะเหลือแค่ Tapthai กับผู้หญิงคนนี้ไว้ที่รอด เฮ้ยมีครูบาวดี้ ไม่ครูบาวดี้โหดครูผู้หญิงคนนั้นแล้วเรียบร้อยแตกแตกไหมแตกใช่แตก ตายพ้นผู้หญิงคนนั้น อย่าไปอยู่ใกล้ครูบาวดี้เป็นอันขาดไม่งั้นมันจะฟาดเรา เรียบร้อยติดตูดลายไปแล้วน่ะ เดี๋ยวพอผู้หญิงคนนั้นโดนครูเตะครูตีตูดเรียบร้อยแตก หนีแล้วอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ผู้หญิง